วันนี้เป็นเมนูเกี๊ยวซ่าค่ะ มาดูวัตถุดิบและส่วนผสมเครื่องปรุงกันนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นหมูบด แต่เราจะมาเตรียมในส่วนของส่วนผสมอื่นๆก่อน จะมีขิง แล้วก็ต้นหอม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เราใช้ต้นหอมอยู่ที่ 3 ต้น และในส่วนของขิงนะคะ ก็จะใช้แค่เพียงเล็กน้อย แต่ก็จะเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้ดีมากเลยค่ะ ลอกปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็นำขิงมาสับละเอียด เตรียมไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระเทียม 5 กลีบ ลอกปอกเปลือกแล้วก็สับละเอียดไว้ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีต้นหอม มีขิง มีกระเทียม แผ่นเกี๊ยวซ่าที่ใช้ก็เป็นสำเร็จรูปค่ะ ส่วนประกอบหลักของแผ่นเกี๊ยวซ่าเขาก็จะเขียนไว้ว่าเป็นแป้งสาลีค่ะ เมนูนี้ต้องมีกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีซอย 200 กรัม ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เวลาทานเกี๊ยวซ่าร้อนๆกับกะหล่ำปีเข้ากันแล้วก็รสชาติดีค่ะ หัวหอมใหญ่ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็จะใช้ทั้งหัวเลย หรือว่าจะใช้เป็นครึ่งหัวก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็จะสับหัวหอมให้มีความละเอียด เวลาผสมก็จะได้เข้ากันดีค่ะ เมนูเกี๊ยวซ่าก็เป็นจาน 2 ของวัตถุดิบหมูบด เรานำหมูบด 1 กิโลมาแบ่งทำแบ่งทาน รวบรวมไว้เป็น EP 7 ในเมนูเกี๊ยวซ่าเราใช้หมูบด 350 กรัม แล้วเราก็นำมาปรุงรสก่อนนะคะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสถั่วเหลือง ซอสโชยุค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอม เพิ่มรสชาติ เดี๋ยวตอนผสมนะคะ ก็จะทำให้หมูเข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ ก็โรยได้ตามชอบเลย ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย เล็กน้อยนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา เพื่อความสะดวกในการผสมหมูให้เข้ากัน จะใช้ถุงมือนะคะ แล้วก็เราก็จะขยำหมูไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ทำให้มันเข้ากันได้ดี พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ กะหล่ำปี ขิง ต้นหอม กระเทียม แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หมูบด 350 กรัมที่เรานำมาผสมในวันนี้นะคะ สามารถทำเป็นเกี๊ยวซ่าได้ 40 ชิ้นค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว เราก็จะได้เป็นไส้เกี๊ยวซ่า หลังจากนั้นเราก็จะนำแผ่นเกี๊ยวซ่ามาห่อค่ะ เราเตรียมน้ำสะอาดเพื่อที่จะมาห่อแผ่นเกี๊ยวซ่า เราจะใช้แตะที่แผ่นแป้งเวลาเราจับเป็นจีบก็จะติดกันได้ดีค่ะ แผ่นเกี๊ยวซ่าแบบนี้ก็ทำให้สะดวกนะคะ ทำให้ทำได้ง่าย ทำทานได้ง่ายค่ะ วันนี้เราก็แบ่งทำแบ่งทาน แบ่งทอดไปทีละ 10-15 ชิ้น วิธีการที่เราห่อนะคะ เราก็จะตักไส้เกี๊ยวซ่าวางลงบนแผ่นเกี๊ยวซ่า เราจะตักไส้ไม่น้อยจนเกินไป ไม่มากจนเกินไป เราก็จะแตะน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับจีบ ใช้นิ้วชี้ช่วยดัน พับเป็นมุมจีบ เราก็จะค่อยๆทยอยทำเกี๊ยวซ่าไปทีละชิ้น ไส้เกี๊ยวซ่าก็มีหลายแบบหลายชนิด จิ้มกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่ารสชาติดีรสชาติอร่อย วันนี้เราทอดเกี๊ยวซ่าแบบเกี๊ยวซ่าย่างค่ะ ก็คือว่าเราจะใช้น้ำมันน้อยนะคะ แล้วก็มีการเติมน้ำนึ่งเกี๊ยวซ่าให้มีความนุ่ม พอทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ เราก็เตรียมตัวไปทอดค่ะ เราจะตั้งกระทะโดยที่เรายังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อน ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะมาเรียงเกี๊ยวซ่าค่ะ เราจะค่อยๆเรียงเกี๊ยวซ่าลงไป เราจะทำให้น้ำมันนะคะ ทั่วถึงเลยนะคะ พอเรียงจนครบกระทะนี้เรียง 10 ชิ้น หลังจากนั้นเราก็เปิดแก๊ส ขยับกระทะให้น้ำมันทั่ว และใช้ไฟอ่อน ทำให้เกี๊ยวซ่าด้านที่เราทอดมีความสุกขึ้น หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่มากนะคะ เราจะใส่น้ำแค่นิดเดียว แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ทำให้หมูด้านในสุก เราก็สามารถที่จะใช้ไฟให้แรงขึ้นนะคะ เป็นไฟกลาง นึ่งไปนะคะ เราก็จะใช้การฟังเสียงค่ะ เมื่อน้ำนะคะ ค่อยๆงวดลงไปแล้วนะคะ สีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วเราก็จะมาพลิกดูค่ะ คือเกี๊ยวซ่าตัวนี้นะคะ ยังมีความกรอบอยู่นะคะ แต่ว่าการทอดน้ำเนี่ยนะคะ จะทำให้ตัวหมูนะคะนุ่มค่ะ ส่วนกระทะนี้นะคะ เราทำมา 15 ชิ้นค่ะ แล้วก็ไว้ทานกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่านะคะ เราจะรวบรวมวัตถุดิบต่างๆ และวัตถุดิบใหม่ๆไว้ใน playlist นะคะ และไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปค่ะ